สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำงานพลังความรักแบบ random นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เหมือนว่าเพื่อนๆนะคะ บางคนบางท่านนะ จะชอบพลังงานความรักเป็นแบบ random นะนะคะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ วันนี้อาจจะเปิดไพ่เยอะนิดหนึ่งนะคะ เราก็เลยจะสับแล้วก็เปิดนะคะ เป็นการอ่านตามพลังงาน energy หน้าไพ่ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่กลับมาพบคลิปนี้หรือเข้ามาพบคลิปนี้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เป็นแบบ timeless นะ ไม่กำหนดช่วงระยะเวลานะคะ คุณมาคุณมารับชมคลิปนี้ช่วงไหนก็ได้นะคะ ท่านใดที่อยากสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวกับหมอแจมนะคะ โอนเงินนะคะ แล้วเงินเข้ายอดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พูดคุยโทรผ่านไลน์นะคะ สามสิบ นาที เป็นแบบพิมพ์คำถามทิ้งไว้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ท่านใดสนใจที่อยากจะได้เลขมงคลนะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ เลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ โชคลาภ แล้วก็ให้คนรักเก่าติดต่อกลับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขอสงวนสิทธิ์นะคะ วิธีการใช้งานสำหรับคนที่ผู้ที่ได้รับตัวเลขแล้วเท่านั้นนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนถึงแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เอาราคาใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะ เป็นแบบสถานการณ์เป็นแบบ random นะ เอาละเรามาดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะ อืมนะคะ พลังงานราศีธนูนะคะ Temperance ความเปลี่ยนแปลง อืมนะคะ แสดงว่าคุณกับเขานี่มีสถานการณ์ที่แยกจากกันไปแล้วนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อืม บางคน บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่มันเหมือน กึ่งเพื่อนนะคะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะข้ามมาในลักษณะเหมือนว่าคนที่พูดคุยคุยอยู่ แต่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีการนิ่งเงียบกันไปแล้ว มีการห่างกันไปนะ เอาล่ะนะคะ ห้าไม้เท้านะนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ในทีมงานก็ได้นะคะ เคยทำงานร่วมกันประสานงานนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ มีปัญหานะคะ ในความรักความสัมพันธ์มันมีความวุ่นวาย อืมนะคะ มันมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าเขาหรือเธอคนนี้พยายามนะคะ balance นะคะ ไม่ให้คิดวุ่นวายสับสน อืม ไม่ให้ยังคิดว่ายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่นะ ใครบางคนนะคะ อาจจะนะคะ หมอใช้คำว่าอาจจะนะ ไพ่ The Devil นะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่เปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่กันแค่สองคนนะคะ บางคนนะคะ อาจจะทำงานที่เดียวกันนะคะ แอบคบหรือพูดคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถบอกให้คนอื่นรู้ได้หรือเพื่อนร่วมงานรู้ได้นะคะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ มีอารมณ์เสน่หา มีอารมณ์พิศวาสต่อคุณมากๆนะคะ ไพ่ The Devil นะ ชาวราศีมังกร อ่ะ อ่า ความรักหรือความรู้สึกที่เขานะคะ ยังไม่สามารถสลัดออกไปจาก อ่า ความรู้สึกนะ ที่มีต่อคุณได้ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากๆ คิดวนเวียนวนเวียนนะคะ อาจจะอยากทักทายมา อาจจะอยากพูดคุย เคยห่างไปแล้ว อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมา พยายาม balance ความรักความรู้สึกหรือในจิตใจของเขาพยายามปรับสมดุล พยายามอยู่ให้ได้ในการที่ห่างกันไปนะคะ ในที่นี้สามารถหมายถึงว่า เพื่อนร่วมงาน ใครบางคนที่ทำงาน work from home ใครบางคนย้ายสาขา ใครบางคนอยู่ห่างไกลกันไปแล้วในความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความคิดถึงนะคะ อยากให้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นกับเขาและคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืมเขาไม่อาจนะคะต้านทานความรู้สึกที่นะเคยมีคุณในชีวิตหรือเคยอยู่ใกล้ชิดกัน เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ได้ หรือเคยติดต่อสื่อสารก็ได้ เขาทำใจไม่ได้นะ ยังกลับมารัก ยังกลับมาคิดถึงห่วงหาและก็เสน่หาคุณอยู่ไม่รู้คายนะคะ เอาล่ะ เรามาดูไพ่ต่อนะ เอาล่ะนะณสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกว่านะคะ ถึงแม้ว่าเขานะจะอยู่คนเดียวนะ นะคะ มีความสุขทางด้านทรัพย์สินเงินทองของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนว่า ยังคิดถึงคุณอยู่ แสดงว่าคนคนนี้มี energy พลังงานของความโสดของความเป็นม่ายอยู่ได้ด้วยตนเองได้นะคะ เธอหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่งมากๆ อืมนะ มีความ เอ่อ มีความโดดเด่นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในด้านการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความเป็นโสด มีความเป็นม่ายนะคะ หรือบางทีมันมี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มีทรัพย์สินเงินทองอะไรแล้วแต่นะคะ อืมเขายังนึกถึงคุณอยู่ แสดงว่าตอนนี้เขาคนนี้หรือเธอคนนี้อาจจะเป็นโสด อืม นะคะ หรือเป็นม่ายก็ได้นะคะ เอาล่ะนะ แรนดอมไพ่ต่อไปนะ อ่ะ เขาบอกว่านะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขานะคะ ยังแบกความรู้สึก ที่เคยมีต่อคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยใช่ไหม นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ มันเป็นความรักที่เป็นต้องห้ามหรือเปล่า ความลับ ความรักที่เป็นแบบต้องห้ามนะ ต้องห้ามหรือนะคะ ต้องห้ามในที่นี้มันมีข้อจำกัด อาจจะแบบว่า ศาสนาประเพณีนะคะไม่ถูกต้องหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเขายังนะคะแบกความรู้สึกในอดีตที่เคยมีต่อคุณนะคะเก็บมาคิดอยู่คิดถึงมันเป็น energy พลังงานของคนในความลับนะนะคนไหนที่เข้ามาฟังคลิปนี้หมอแจนเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญนะคะในโลกใบนี้นะ วันนี้หมอแจนขออนุญาตตั้งกล้องเป็นแบบมุมนี้นะคะเพราะว่าเราจะเปิดไพ่กันหลายใบนะเดี๋ยวจะไม่เห็นไพ่ครบทุกใบนะคะเราจะ เล่าไปแบบเรื่อยๆนะคะเล่าไปแบบเรื่อยๆนะ อืมไพ่ใบต่อมานะเพื่อนๆที่รักเขาบอกว่า อ่า Queen of Wands ในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะเขาหรือเธอเขาบอกว่าเขามุ่งมั่นความสำเร็จเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งเขาพยายามปรับสมดุลในตัวเองเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะพยายามมุ่งมั่นทำงานไม่อยากคิดแต่ใจลึกๆเขาก็แอบ เฝ้ามองคุณอยู่อ่าเฝ้าดูคุณอยู่แอบรอคอยที่อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาหรืออาจจะแอบแบบให้คุณแอบรอคอยหวังลึกๆว่าวันหนึ่งวันใดเขาและคุณอาจจะได้มาติดต่อกันไหมหรือวันใดวันหนึ่งคุณกับเขานะคะจะได้มาทำงานร่วมกันไหมสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคู่ค้าเป็นลูกค้าเป็นอะไรก็ได้นะคะที่มีความรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับงานเรียนอะไรแบบนี้ได้ด้วยทั้งหมดนะคะ พลังงานต่อมานะ นะคะ เอาล่ะแรนดอมนะ เขากำลังแอบนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะใครกำลังแอบ แอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะเอาแบบว่ามี energy เหมือนพลังงานของหนักมากๆนะความรักแอบรักแอบคิดถึงแอบเสน่หาคุณนะหนักมากๆเลยนะเพราะมีพลังงานไพ่เดวิลนะเอาล่ะนะคะอืมคนคนนี้หรือเธอคนนี้แสดงว่าเขาหรือเธอคนนี้น่าจะทำงานกับคุณร่วมงานด้วยกันน่าจะนานหรือเรียนด้วยกันนานนะหรือติดต่อสื่อสารหรือมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความสัมพันธ์ขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วนะในความสัมพันธ์นะนะคะ แสดงว่าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวแบบคืนเดียวไม่ใช่แบบนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปในความรู้สึกที่มันเป็นความลับของเราสองคนนะมันพัฒนาไปแล้วนะคะอืมอาจจะเป็นรูปแบบแบบว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วคบกันหนึ่งปีสองปีสามปีอะไรแบบนี้พัฒนาไปในความรู้สึกแล้วนะคะในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ เอาล่ะพลังงานไพ่เดวิลตรงกับไพ่อ่านะคะความรักนะคะความรักต่างวัยคนรักเก่าความรักสมัยเรียนนะคะคนที่เคยมีความรักความสัมพันธ์หรือเรานะคะมีความสุขทำให้นะคะเขานะคะหรือคุณนะคะมีความรู้สึกเหมือนว่ามีความรักที่เป็นแบบเด็กๆนะคะ puppy love อืมนะคะ มีความสัมพันธ์ทางกายแล้วนะคะอืมนะหมอน่าจะ ไพ่น่าจะเล่าประมาณนี้มากกว่านะที่เป็นแรนดอมนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนนะคะ คนเก่าๆ หรือถ้าเกิดเป็นคนผู้หญิงก็สามารถคุณมีพลังงานความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือน เอ่อ ความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้จักใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นอายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ เป็น energy แบบนี้ได้ด้วยนะ หรือนะคะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบเด็กๆ ถ้าคุณและเขาอายุมากด้วยกันทั้งคู่ก็นะคะ อ่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ก็ความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นแบบเด็กๆนะคะ อืม มีความรัก มีความเสน่หา มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วนะคะ อาจจะได้แยกย้ายกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาล่ะ เราขอไพ่ใบต่อมานะ ไพ่ใบต่อมานะคะ อืม นะคะ เขาบอกว่าเขาหรือเธอคนนี้เขาบอกว่ามันมี energy ที่เขาแอบมาคิด แอบคิด แอบรัก นึกถึงหวนไปในอดีตเพราะอะไรนะคะ มันเหมือนว่ามันมีสิ่งกระตุ้น สิ่งเร้าที่ทำให้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะฝันถึงคุณ อืม นะคะ เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนึกถึงคุณนะคะ มีบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นสถานที่บุคคล ความฝันนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ในภาพคิดในหัวในความรู้สึกของเขาที่มันเป็นเห็นหรือคนบุคคลลักษณะที่คล้ายๆคุณหรือเขาฝันถึงคุณนะคะ เขาก็เลยระลึกนึกย้อนถึงเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีต แสดงว่าณตอนนั้นมีพลังงานนะคะ ความรักตัวเลือก ความรักทางเลือก ระหว่างทางเลือกนะคะ อืม นะคะ เอาล่ะ เรามาดูต่อนะ หรือความรักของคุณและเขานะคะ มันอยู่ได้แค่ในความฝันและในจินตนาการ ไม่สามารถจับต้องหรือเปิดเผยความรักความรู้สึกสู่สาธารณชนหรือต่อผู้อื่นได้นะคะ มันมีข้อจำกัดนะคะ มันมีข้อแม้ เอาล่ะนะคะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ อ่ะ เรามาขอไพ่ต่อนะจ๊ะ ไพ่ใบต่อไปนะ ไพ่ที่เจ็ดดาบนะ อ่ะ อืม ความสัมพันธ์ที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบกเรื่องราวในอดีตมานะคะ เขาบอกว่าการให้และได้รับในความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราคบกับเขานะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการ เอ่อ เพื่อจะให้เขาชัดเจนกับเรานะ เรารอคอยนะ รอแล้วไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ การให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ อ่ะ ใครบางคนนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องนะ ผลประโยชน์เงินทองนะคะ ที่เรานะคะ อาจจะต้องได้จ่ายให้เขาไป หรือเขาอาจจะจ่ายให้เราหรืออะไรก็แล้วแต่ มีการช่วยเหลือกันแหละนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือ มีการแบ่งปันอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม นะ เอาละค่ะ ต่อมานะ ขอไพ่ต่อไปนะคะ ไพ่ใบต่อมานะ เขาบอกว่าณตอนนี้นะคะ คุณและเขานะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนว่า เอ่อ วงวันเวลาที่มันหมุนผ่านไปนะคะ พรหมลิขิตโชคชะตาไม่สามารถหยุด หยุดให้คุณและเขานะคะ อยู่ด้วยกัน อืม วันเวลามันหมุนวนไป แสดงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถดึงรั้งให้ ให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน ได้ใกล้ชิดกัน บางพลังงานหรือคุณบางคนนะคะ ที่ random มาฟังนี้ อาจจะติดต่อสื่อสารทางโซเชียล ทางโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนไปเรื่อยๆ ไม่มีข้อกำหนด เป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่คุณเจอนะ อ่ะ ไพ่ต่อมานะ อืม นะ เป็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่นะ เริ่มต้นนะคะ แค่เริ่มต้นนะคะ อืม เริ่มต้นแค่นั้น ไม่พัฒนา ไม่พัฒนาไปถึงว่าวันที่จะแต่งงาน ไม่ได้พูดคุยอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกันในอนาคตนะคะ อืม นะคะ มีใครบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไปเริ่มต้นกับใครบางคนแล้วนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่ามีการพูดคุยทะเลาะเบาะแว้ง คุณอยากได้ความจริงจัง อยากได้ความชัดเจนนะ หรืออาจจะเป็นนะ มีการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ พูดจาไม่ดีนะคะ ใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันได้ บางครั้งคุณอยากได้ความจริงจัง หรืออยากได้ความชัดเจน แต่บุคคลคนนี้ไม่ได้มีให้คุณ อืม นะคะ ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยนะ มันเหมือนใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนว่านึกถึงเรื่องราวเก่าๆกับคุณและเขานะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วในอดีตนะคะ เรามาดูไพ่ต่อนะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่าในสถานการณ์อาจจะเป็นเคมีเคมีตรงกันนะ ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันนะ หมอขอบอกว่าเรื่องเซ็กเคมีตรงกันนะ คุณกับเขานะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณก็จะถามว่า เออ แล้วหมอแจรู้ได้ไงอ่ะ เอาล่ะ มันเป็นพลังงาน energy ของ Queen of Wands และ King of Wands นะ แสดงว่าคุณนะ หรือเขาต่างคนต่างเฝ้านะคะ เฝ้ารอคอยเหมือนกันว่ามีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันสักครั้งไหม มีความรู้สึกความปรารถนาอะไรแบบนี้ การเฝ้ารอคอยที่อยากจะได้มาพบเจอกันเหมือนกัน บางครั้งนะคะ มันเหมือนว่าคำตอบในความสัมพันธ์ของใครหลายคน ไม่ต้องการมี เอ่อ ไม่ต้องการถึงขนาดว่าเราจะได้แต่งงานกับคนคนนี้ เราจะได้ครอบครองกับคนคนนี้ไหม บางสถานการณ์มีข้อจำกัดของคุณหรือมันเป็นความต้องการที่คุณอยากได้คนคนนี้ไว้ในระดับนี้เท่าที่คุณเคยมี แต่คุณก็อยากมีไว้ในความสัมพันธ์นะ อืม นะคะ บางคนมันมีเหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็น เอ่อ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะคะ อืม นะคะ มีการรอคอย เขาอาจจะ เขาอาจจะแอบรอคอยหรือแอบมองหรือแอบคิดว่าวันใดวันหนึ่งคุณและเขามันจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันไหมนะคะ ในห่างกันไปแล้วหรืออะไรแล้ว หรือตัวคุณนะคะ มีคนอื่นเข้ามาใหม่แล้วหรือยังนะคะ อืม นะคะ มีความสัมพันธ์กับใครไปใหม่หรือยังนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ นะคะ เป็น energy ของไพ่นะคะ เจ็ดเหรียญ อ่า มีการแอบรอคอยเหมือนกัน แอบดูนะคะ แอบดูหรือเขาอาจจะแอบดู แอบสืบ แอบส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์ Facebook อะไรก็ได้นะคะ ว่างานเงินอะไรของคุณ ไลฟ์สไตล์ของคุณนะ เป็นอย่างไรนะคะ หรือ เอ่อ มีความรักครั้งใหม่ไปหรือยัง ความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อืม energy นะ เอาล่ะนะคะ เรามาดูต่อนะ ขอไพ่ใบต่อไปเลยจ้านะ อืม ไม่มีการติดต่อสื่อสารแน่นอนนะคะ ไพ่สี่ดาบนะ ใครบางคนไม่ได้ติดต่อสื่อสาร หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน หรือเป็นปีหรืออะไรก็ได้นะคะ นะ เป็นการหยุดนิ่ง ไม่ได้พูดคุย ไม่มีการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ทางโซเชียลใดๆนะคะ อืม ถามว่านะคะ ในความรักในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนมีความหึงหวงในความสัมพันธ์นี้ด้วย เขานะคะยังมีความรู้สึกถึงคุณ อยากมีคุณณสถานการณ์นี้ สี่กับสี่ เขาอยากติดต่อสื่อสารมานะคะ สี่กับสี่นะ คือเขายัง อ่า เป็นพลังงานของดาวพุธ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากได้รับความเปลี่ยนแปลง มันเหมือนเขาอยากขอโอกาสทางโซเชียลออนไลน์นะคะ อ่า หรือนะคะ มันเป็นพลังงาน energy ของนะคะ อืม นี่แอบดูนะ แอบดูแอบสืบแอบส่องทางโซเชียลออนไลน์แน่นอนนะคะ อันนี้แสดงว่าคุณกับเขานี่ห่างกันหลายเดือนไปแล้วนะ อืม บางคนอาจเป็นปีหลายปีก็ได้นะคะ เขาแอบดูคุณทางโซเชียลออนไลน์ อาจจะมีไม่ได้ทักนะ ไม่ได้ทักคุณมา แอบดูไม่ให้คุณรู้ มีความรู้สึกแอบหึงหวงคุณ แต่ไม่แสดงออกทำอะไรไม่ได้ นิ่งๆ อืม ทำเป็นเหมือนว่ามีอีโก้ ไม่คุย ไม่ทัก ไม่อะไร อะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม แอบดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม แอบดู แอบสืบ แอบส่อง นะคะ พอแอบดู แอบสืบ แอบส่อง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการคิดวนเวียนว่าอยากจะกลับมาเหมือนกัน คิดสองจิตสองใจนะ คิดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อะไรของเขาก็แล้วแต่ในพลังงาน energy ของเขานะ อยากติดต่อกลับมา อยากทัก อยากพูดคุย ทำไมลืมคนคนนี้ไม่ได้นะคะ คิดวนเวียน คิดแต่เรื่องของคุณนะ มันถึงเป็นพลังงาน energy ว่าใครแอบรักก็คือยังแอบมีความรักถึงคุณอยู่ แอบคิดถึงก็คือคิดถึงเรื่องราวของคุณ ไม่ว่าในสถานการณ์อะไรที่มันมีพลังงาน energy ที่แรงที่สุดนะ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะ เขาบอกว่านะ อืม นะ สถานการณ์ความรักมันเหมือนว่าครั้งหนึ่งคุณน่ะเคยมี อ่า เคยเป็นความสุขของเขานะ อืม นะ แสดงว่าแอบสืบแอบส่องคุณทาง Facebook นะ เนี่ย น่าจะเป็น Facebook มากกว่านะ สถานการณ์เพื่อนนะ อืม นะคะ เขานึกถึงวันเวลาที่เคยมีความสุขร่วมกันกับคุณ ณ สถานการณ์ตอนนั้นมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์สามเศร้า รักสามเศร้า เราสองสามคนหรืออะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า เขาอยากให้คุณให้อภัยในเรื่องละ หรือเขาหรือเธอคนนี้ คนนั้นนะคะ เก็บความสัมพันธ์ของคุณไว้ อยู่ในความลับนะคะ บางคนก็คีป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ friend zone บางคนมีความสัมพันธ์และบอกคนอื่นว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียน แต่เรามีเซ็กกันนะ เออ คุณนึกออกไหม สถานการณ์เหมือนไพ่อยากบอกแบบนี้ คนที่แอบรักหรือแอบคิดถึงเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วอะค่ะ คุณนึกออกใช่ไหม อืม นะคะ แต่บางครั้งก็ไม่ได้บอกใครว่าเราจีบคนนี้ เลือกคนนี้แล้ว คบคนนี้แล้ว ปกปิดปิดบังในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นที่มีพลังงาน energy ที่อ่านเป็นไพ่นี้ออกมานะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ เดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกเรา เขาอยากจะบอกอะไร เดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่นี้ออกก่อน แล้วหมอจะเปิดอีกใหม่เพิ่มนะ อ่ะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ นี่เห็นไหมคะ Knight of Pentacles นะ เขาบอกว่านะคะ อืม เขานะถึงจะเงียบไป ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เขาก็กำลังสองจิตสองใจนะคะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ได้ แอบเฝ้ามองดูคุณอยู่ไกลๆ เป็นการนิ่งนะคะ ไม่ได้ทักทาย จริงๆถามว่าเขามันเหมือนรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือรอคอยสถานการณ์อะไรก็ได้ ที่อยากเริ่มต้นใหม่อยากทักทายคุณมานะ พลังงาน energy อันนี้มีแบบชัดเจนเลยนะว่าคุณนะคะ หรือเขามีการได้บล็อกพลังงานกันไปแล้วนะคะ คุณบล็อกเขาไปใช่ไหม มีคนมีใครบางคนที่บล็อกไปแล้ว หรือเขาอาจจะคิดถ้าคุณไม่ได้บล็อกใครทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ มีพลังงานของเขากำลังใช้ ความพยายามที่รวบรวมความกล้าหาญของเขาลดอีโก้อัตตาตัวตนในตัวตนของเขาที่อยากจะติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความข่าวสารเพื่อการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเหมือนเขาเป็นคนที่อีโก้สูงคิดช้ารู้สึกตัวช้าหรืออะไรอย่างนี้ว่ายังว่ายังรักคุณยังคิดถึงคุณอะไรแบบนี้มันเป็น energy แบบนี้แล้วเขาก็กลัวว่าเขาจะหน้าแตกเวลาถ้าเขาทักคุณมาแล้วคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณไม่ยอมรับพลังงานหรือไม่ยอมรับความรู้สึกที่เขาส่งให้เขากลัวว่าคุณจะรู้ทันว่าเขายังรักคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนอีโก้อัตตาตัวตนที่เขาแบบว่าไม่อยากให้คุณรับรู้อ่ะอืมว่าคุณยังมีอิทธิพลในความรักในความรู้สึกที่มีต่อเขาอยู่อ่าที่เขามีต่อคุณอยู่อะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนว่ากลัวคุณแบบว่าไม่ไม่ต้อนรับ อืมนะคะเหมือนแบบว่าเขามาเคาะประตูหน้าบ้านคุณแล้วคุณอยู่ในบ้านแต่คุณไม่เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็น energy พลังงานแบบนั้นคือเขากลัวหน้าแตกเอออีโก้ตัวตนของเขาอะไม่ยอมลดลงมาเพื่อหัวใจรักของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอืมนะ ก็บอกว่าเนี่ยนะคะพยายามทำงานให้เยอะหรือว่าสร้างความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่แสดงว่าคนคนนี้ต้องมีพลังงาน energy ธาตุดินนะหมอบอกแบบนี้เลยนะธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะเอาละพอพูดธาตุดินมาพอดีเลยนะอะ Queen of Pentacles ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยยังเป็นคนที่มีคุณค่านะ Queen of Pentacles ก็คือมีคุณค่าก็คือเหมือนเป็นราชินีเหรียญทองอะมีคุณค่านะมีคุณค่าทางใจทางกายเขานะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีคนมีอีโก้อะสมมุติถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรืออะไรแล้วแต่เขาอยากสร้างงานสร้างเงินเพื่อให้ประสบความสำเร็จเพื่ออาจจะได้คุณเป็นแรงบันดาลใจหรือได้ความเอ่อผิดหวังจากคุณไม่สมหวังหรืออะไรก็แต่พยายามทำงานหาเงินสร้างธุรกิจเพื่อให้เขาอะโดดเด่นขึ้นมาเพื่อให้คุณอะได้กลับไปมองเขาอีกเวลาที่เขากลับมาเจอคุณหรือเขาคุณเห็นเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาพยายามโชว์ power หรือ show up อะไรขึ้นมานะอืมคุณยังมีคุณค่าในความรู้สึกของเขาอย่างมากแต่ตอนนี้นะมันมีสถานการณ์ของไพ่ The Chariot นะ เขาเรียกว่านะ ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้หรือใจเขากำลังตีหรือทะเลาะกับตัวเองในความรู้สึกนะคะ ใจเขาตีกันนะคะอ่ามันเหมือนว่าเถียงกันนะคะอีกใจหนึ่งก็อยากทักอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากทักก็มีอีโก้นะคะมันเป็นสีขาวกับสีดำเนี่ยนะคะอารมณ์นะความรู้สึกในหัวใจเขาอ่อนไหว sensitive มีพลังงานส่งมาถึงคุณอย่างมากนะคะว่าคิดถึงรักแต่ใจตัวจริงๆเขาเขาไม่ทำเขานิ่งเขาเฉยเขาไม่ action นะคะนึกออกไหมอ่าหรือบางทีเขาพยายามที่นะจะทำเหมือนนิ่งเฉยเหมือนไม่รู้สึกหรืออะไรก็ได้นะคะหรือใครบางคนอาจจะมีภารกิจหน้าที่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเขาอาจจะคิดมาถึงคุณว่าคุณมีความรักไปแล้วหรือเปล่านะคะสองจิตสองใจมันเหมือนกันไม่ได้ติดต่อสื่อสารนานแล้วตัวคุณนะคะผู้ที่มาฟังคลิปนี้ก็อาจจะนะคะมีความที่เป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีคุณก็คงจะมีคนเข้ามาแล้วหรือเปล่าเป็นความคิดที่ว่าความรักที่มันเหมือนต้องอดทนความรู้สึกมีความรักแต่ไม่กล้าทักอะไรแบบนี้นะ เขาคิดว่าคุณนะมีความรักใหม่แล้วหรือยังมีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะแยะเพราะคุณก็ดูดีมีไลฟ์สไตล์มีรสนิยมมีความสุขมีเงินทองอะไรของคุณนะเขาเคยเดินออกจากคุณไปแล้วเขาหายออกไปแล้วนะคะอืมนะเขาก็คิดอย่างนี้เขาอย่าบอกแบบนี้แต่ในท้ายที่สุดนะมันเหมือนเขาว่าในการที่เขาเดินออกจากคุณไปนะเขาก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ได้รักอาจจะมีอีโก้อัตตาตัวตนของเขาที่มันค้ำคออยู่ในการเดินจากไปนะที่เป็นความรักตัวเลือกความรักที่อะไรก็แล้วแต่นะคะ Queen of Cup เขาก็ยังมีความรักต่อคุณนะสิ่งที่เขาเอ่อฝากมาบอกหรืออยากบอกนะคะเออเอาล่ะเรามาขอไพ่แค่สามใบนะ อืมนะขอไพ่อีกสามใบอะ อืม อืม เอาละนะคะ อ่า ความพลังงาน ความสัมพันธ์ของใครบางคน คน คุณและเขามีข้อจำกัดทางความสัมพันธ์แล้ว ใครบางคนอาจจะมีคนของเขาแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์เป็นแบบเด็กๆ ความสัมพันธ์เป็นแบบไม่สามารถไปถึงครอบครัวแต่งงานได้ เพราะคุณมีชอบข้อจำกัดอันนี้อยู่แล้ว ใครบางคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ เหมือนว่าความสัมพันธ์ที่เด็กๆ ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย ความสัมพันธ์ทางกายนะคะ แล้วก็ติดต่อกันผ่านงาน หรือเราเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราก็เจอกันนะคะ อืม เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ เขาอยากติดต่อกลับมา เขาอยากสื่อสาร เขาอยากกลับเข้ามานะ มันเหมือนสถานการณ์ที่ไพ่อยากเล่าว่า ไม่ ไม่ว่าคุณจะมีคนของคุณแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเขามีคนของเขา เขาอยากติดต่อกลับมา เขาอยากได้ความรักอันนี้ แต่เขาเหมือนยังไม่กล้าทัก ขอรวบรวมความกล้าก่อนนะคะ อืม นะคะ ขอรวบรวมความกล้าก่อน ผู้ที่พบคลิปนี้นะ บางคนนะ อาจจะมีคนที่หายไปนานๆนะคะ เป็นพลังงานตรงนี้อาจจะทักคุณมา หรืออาจจะเดินทางมาหาคุณนะ เพราะมันเป็นไพ่ของไพ่ที่เข้ามานะ Knight of Wands นะ เพราะว่าเราสรุปขอไพ่สามใบสุดท้ายนะคะ อืม มีพลังงานนะคะ เอ่อ ตั้งแต่เราเปิดมาเนาะ เอ่อ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกรกฎนะคะ ราศีมิถุนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีพลังงานชาวต่างชาติ วิศวกร ทหาร คนในเครื่องแบบนะคะ ตำรวจอะไรแบบนี้ได้ หรือคนทำงานที่ติดต่อสื่อสารที่เดินทางบ่อยๆ พวกไลน์แมนอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ขนส่งอะไรแบบนี้ได้ มีพลังงานของความต่างชาติอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลได้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นแบบ random นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็นะคะ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์มาขอคุณที่พร้อมโอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดในการรับรับชมคลิปดีๆนะคะ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ